โยมที่ยังฟัง ไม่เข้าใจก็ฟังหลายๆรอบเอง นะฟังหลายๆรอบ
ฟังก็สอน
คน อะไรนะ
ฟังก็สอน
ฟังให้ใจมันเป็นกุศล นะ เพราะว่าการเรียนเนี่ย
อยากเหรอ
บางทีก็ ต้องอาศัยเวลา นะ และอีกอย่างหนึ่งเป็นธรรมะที่ลึกซึ้งด้วยนะ ถ้าเป็นของง่ายซะแล้วเนี่ยโอ้โยม พระองค์คงไม่ต้องสั่งสมปัญญาไว้มากขนาดนั้น
เขาเรียนมาเป็น อย่างพวกยายหมวยเนี่ยเรียนมาเป็นสิบสิบปีแล้วนะพระอาจารย์
ใครแม่มวย
อย่างพวกยายหมวยเนี่ยเรียนเขาเรียนมาเป็นสิบสิบปีแล้วนะ
เขายังเรียนมาเป็น10 ปีแล้ว
เขายังเรียนอีกอยู่
เขาก็ยังต้องเรียนไปเรื่อยๆนะโยมนะ ธรรมะนี่เป็นของลึกซึ้งพ่อเล็กนี่เรียนมากี่ปีแล้ว
ถ้าแบบในระบบชั้นเรียนก็ประมาณสี่ปี
น่ะไม่ใช่น้อยนะ
แต่ถ้านอกชั้นเรียนนี่ นานปีนานเลย
ถึง5 ปีไหม
กว่าจะ
ถึง10 ปีไหม
ไม่ถึง10 ปีหรอกตั้งแต่ อาจารย์ สุรไกรที่เป็นที่สิบไปแล้วอาจารย์
โอ้นานแล้ว
ท่านรุ่น นั่นเพราะเมื่อก่อนท่านไปพักอยู่ที่บ้านไงเวลาไปสอบไปนักธรรมไอ้สอบไปประเรียน ก็จะสอน
ใช่ใช่เป็นเกือบ10 ปีแล้วเห็นไหมพ่อเล็กก็ตั้งเกือบ10 ปีแล้ว
ไปเรียนตอนแรกก็ไม่รู้เรื่องอะไรครับ
เห็นไหม
ท่องอะไรก็ไม่รู้ท่องให้ท่องก็ท่องอย่างเดียว
อาตมาก็ 20 ปีแล้วเนี่ย
เรียนกี่ปีกี่ปีก็เหมือนใหม่อยู่เสมอ
20 ปีนี่คือผ่านมานะแต่ว่าเรียนจริงๆ
มันใหม่อยู่เสมอ
เรียนจริงๆเนี่ยประมาณ3ปี
มันไม่ล้าสมัยเลย จะพยายามอาจารย์
เรียนจริงๆประมาณ3 ปีนี่แหละ2 ปี2 ปีกว่าๆนี่แหละ2 ปีกว่าๆนอกนั้นก็ไปเรียนอย่างอื่นไง ไปเรียนอย่างอื่นไปทำอย่างอื่น แต่พอไปเรียนบาลีก็4 ปีแล้ว4 ปีแล้วเฉพาะบาลี แล้วก็มาสอน มาเรียนวินัยมาสอนวินัยอีก ก็หลายปีอยู่นะวนเวียนกับการเรียนการสอนวินัย ส่วนมากก็จะสอนด้วยนะไม่ใช่เรียนอย่างเดียวสอนด้วย อ้าว เนี่ยเห็นแล้วก็ อย่าเพิ่งท้อถอย ทำความอุตสาหะว่าเราได้ยินได้ฟังสิ่งที่ได้ยินได้ฟังยากเห็นไหม โยมมานั่งเรียนมานั่งเรียนกับคนที่เขาเรียนมาเกือบ10 ปีแล้วนั่นเอง อันเดิมนี่แหละนั่นไม่ใช่อันใหม่นะก็เรียนอันเดิม
ใหม่เสมอ
ในสังคหะต่อมาเป็นสังคหะสุดท้ายในบรรดาหัวข้อในสังคหะนะ มีทั้งหมดเท่าไหร่ มีทั้งหมด5นะ5หัวข้อ ก็ เป็นสังคหะที่รวบรวมเอา หมวดธรรมต่างๆมา สงเคราะห์นะ ตั้งแต่อกุศลสังคหะ มิสกะสังหะโพธิปักขิยสังหะอันนี้เป็นสังหะที่สี่นะ ไม่ใช่ที่ห้านะที่สี่ เขาเรียกว่าสัพพสังคหะนะ สังคหะที่สี่นี้ ท่านก็เรียกว่า สัพพสังคหะนะโดยขึ้นคาถาเริ่มแรก นะ มีคาถานะ ที่ท่าน กล่าวไว้นะหัวข้อเริ่มแรกก็บอกว่าประมวลกองธรรมทั้งหมด หมายความว่าแต่ละหัวข้อนั้นสามารถประมวล สภาวธรรมทั้งหลายได้โดยสิ้นเชิงไม่ใช่เพียงบางส่วนเหมือนอกุศลสังคหะที่กล่าวไว้แล้ว ถ้าเป็น สังคหะที่ผ่านมาเนี่ยท่านเอาเพียงแค่บางส่วนเดียว ถ้าเป็นอกุศลสังคหะท่านก็เอาเฉพาะอกุศลอย่างเดียว ถ้าเป็นมิสกะสังคหะ ท่านก็ ผสมประสานก็จริงอยู่นะ แต่ว่าท่านก็ยังจัดเป็นหมวดธรรมแล้วก็ยังมีส่วนเหลืออยู่ในมิสกะ ก็เรียกว่า หมวดธรรมที่ ผสมกัน7หัวข้อ แต่ก็ยังมี หมวดธรรมที่ท่านยังไม่ได้สงเคราะห์ก็ยังมีอยู่เหมือนกัน แต่ในสัพพสังคหะนี้กลับไม่ใช่อย่างนั้นนะ ท่านเอาหมวดธรรมที่สงเคราะห์สภาวธรรมได้ทั้งหมดเลย นะทั้งหมดเลยในกลุ่มของ สภาวธรรมที่สามารถสงเคราะห์รวมกันได้ ไม่ใช่เอามาแค่ บางส่วนเท่านั้นนะ ก็จะเน้นไปในเรื่องของ วิปัสสนาภูมิ ท่านจะเน้นวิปัสสนาภูมิ ในที่นี้ถ้า ดูแล้วที่ท่านจะไม่ได้เอามา สงเคราะห์โดยเฉพาะ หรือ ที่พอจะแยกได้บางส่วนก็จะไม่ค่อยมีไม่ค่อยเห็น นะ จะไม่มีนะ ก็มีแต่ธรรมที่เอามาสงเคราะห์ทั้งหมดเลย ท่านจึงกล่าวว่าเป็นการประมวลธรรมทั้งหลาย ได้โดยสิ้นเชิงไม่ใช่บางส่วนก็คือเอาทั้งหมด เมื่อแยกเป็นหัวข้อแล้วก็จะได้5หัวข้อด้วยกัน ในบรรดา5หัวข้อนั้นหัวข้อแรกท่านก็ขึ้นต้นด้วยขันธ์ห้า ขันธ์ห้าที่เรียกว่ากองธรรมทั้งหลายที่ทรงไว้ซึ่งความว่างเปล่าจากความเป็นสัตว์บุคคลก็เรียกว่าขันธ์แปลว่ากอง หรือว่าสภาวธรรมที่ต้อง ถูกทุกข์ เคี้ยวกินอยู่ตลอดก็คือต้องเสวยทุกข์อยู่ตลอดนะ ก็หมดขันธ์ห้า ขันธ์ห้าทั้งหมดนั่นแหละมีส่วนเท่าไหร่ท่านก็จะเอามา จำแนกให้หมด แล้วก็กลุ่มที่สองก็จะเป็นกลุ่มของ อายตนะนะ อายตนะ กลุ่มที่สามก็จะเป็นกลุ่มของธาตุนะ ธาตุ แล้วก็ จะเป็นกลุ่มของ อริยสัจ ธาตุแล้วก็เป็นอริยสัจ แล้วก็ จริงๆขันธ์ห้าเนี่ยถ้านับเป็นสองก็เลยได้ห้านะ กลุ่มขันธ์ห้าเนี่ยถ้านับเป็นขันธ์ห้าโดยปกติกับอุปทานขันธ์ห้า ก็เลยกลายเป็นห้าหมวด นะเป็นห้าหมวด เอาอายตนะต่างหากธาตุต่างหาก แต่ถ้า นับเฉพาะ ถ้าขันธ์ห้านับรวมกันก็จะได้เป็นสี่หมวดนะ แต่ว่าท่านนับเป็นห้าก็ไม่เป็นไรก็จะทำให้เรากำหนดได้ง่ายขึ้นนะ แยกขันธ์ห้ากับอุปทานขันธ์ห้าออก ในธรรมทั้ง ห้าหมวดนี้นะ กองแรกเขาเรียกว่าขันธ์ห้า เป็นสังคตธรรมที่รวบรวมเอาจิตเจตสิกและก็รูปแม้ว่าแต่ละอย่างจะมีความต่างกันโดย อดีต อนาคตปัจจุบันภายในภายนอกหยาบละเอียดโดยลักษณะทั้ง11ประการ ที่กล่าวไว้ตามพระสูตร ในอนัตตลักขณสูตร จริงๆอนัตตลักขณสูตรท่านจำแนกขันธ์ห้าออกเป็น11ประการ เรียกว่านัยยะของวิปัสสนาโยมจำไว้เลยนะ เมื่อจะพิจารณาขันธ์ห้าเนี่ยพิจารณาโดยอะไร อดีตปัจจุบัน อดีตอนาคตปัจจุบันภายในภายนอกหยาบละเอียดใกล้ไกล ใช่ไหม สามแล้วก็ ปานีตนะ ภายนอกหยาบละเอียดใกล้ไกลสามแล้วก็ปาณีตเห็นไหม ทั้งภายในทั้งภายนอกทั้งหยาบทั้งละเอียดทั้ง เร็วทั้งปาณีตทั้งหลายนี่ เขาเรียกว่าเป็นนัยยะของวิปัสสนานะ แต่ละลักษณะจะเสมอเหมือนกันอยู่เพราะพุทธพจน์จึงจัดเป็นหมวดเป็นกองไว้ คือถึงจะต่างกันโดยลักษณะทั้ง11ประการเนี่ย คือโดยการสาม โดยภายในภายนอกหยาบละเอียดใกล้ไกลแล้วก็เร็วแล้วก็เป็นนิดเนี่ยนะ หยาบละเอียดสามประณีตใกล้ไกล ก็เป็น11แต่ถ้าเราจัดเป็นหมวดก็สามารถที่จะทำเป็นหมวดแห่งขันธ์ได้อยู่นะ คือมีลักษณะที่เหมือนกัน เช่นรูปขันธ์ ก็มีลักษณะที่เป็นกลุ่มของรูปธรรมทั้งหลายที่เป็นรูปร่าง สันฐานสิ่งของ แม้นจะมี ความแตกต่างกันโดยวัตถุเข้าของแต่โดยสภาวะลักษณะของเขาก็เป็น กลุ่มของรูปธาตุ ที่มีการเปลี่ยนแปลงสลายไปย่อยยับไป ท่านก็บอกอย่างนั้นนะ สามารถที่จะ ถึงความเป็นอย่างอื่นได้เพราะถูกวิโรธิปัจจัยนี่ก็คือพินาศไป และเพราะปัจจัยที่ไม่เหมือนเดิมอย่างเห็นได้ชัดจึง ทรงจัดไว้เป็นกองหนึ่งได้แก่รูป28จัดไว้เป็นรูปขันธ์ เอารูป28นั่นแหละมาจัดเป็นรูปขันธ์เสียก็เรียกว่าหนึ่งขันธ์แล้ว ก็ได้สภาวธรรม สังคตธรรม3ประการนะที่ท่านมาสงเคราะห์เอาก็คือจิตเจตสิกรูป ในขันธ์เนี่ยไม่สามารถสงเคราะห์พระนิพพานได้เพราะพระนิพพานเป็นขันธวิมุตติ ไม่ได้เกี่ยวกับขันธ์เราหรอกนะพระนิพพาน ได้เฉพาะ ปรมัตถธรรม3ประการเท่านั้นแหละ แล้วก็เอาเจตสิกมาสงเคราะห์เป็นขันธ์3เขาเรียกว่าเจตสิกขันธ์3ในบรรดาเจตสิก52ถ้าเป็นเวทนาเจตสิกท่านก็เอามาสงเคราะห์เป็นเวทนาขันธ์เสีย เพราะเป็นกองแห่งธรรมที่เป็นความรู้สึกที่ไปจำ ได้หมายรู้มีลักษณะ ที่จำอาจจะแตกต่างกันที่อารมณ์นะ อารมณ์ที่ไปจำมาอาจจะแตกต่างกันแต่ว่ามีลักษณะที่เข้าไปเสวยอารมณ์